สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี้ก็อยู่กับหน้าตัวไฟเกมวันนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดไลค์นะของครับเนาะ ก็เลยเราก็มาที่เข้ามาสู่ไซต์ครับเว็บไซต์ที่ผมก็แปะลิงก์แล้ว เนาะ ถ้าผมว่าสอนมา ก็เนาะครับ สมัครสมัครด้านนี้เนาะ ก็กรอก การสมัครเนาะ ไปนะครับเนาะ ครับสมัครเนาะเพื่อนๆก็ ใช้งานครับก็ password เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ ก็จะเป็นแล้วก็บริการต่างๆที่ใช้กันมากมายครับก็จะมี ตัวนะครับ YouTube TikTok เนาะ Twitter Instagram บริการต่างๆมากมายให้เลือกใช้งานกันเนาะ เราจะเลือกไปที่ตัวของ Facebook นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการเพิ่มเติมครับคลิกเข้ามาเนาะก็จะมีการกดไลค์นะครับเนาะ ก็จะมีเวลาให้เลือกว่าการ กดไลค์นั้นรวดเร็วมากครับเริ่ม 2-3 ชั่วโมงเนาะก็สามารถปรับแต่งความได้เลยที่ต้องการเลือกเนาะผมก็ นะครับเนาะ ตัว Facebook ครับแล้วก็มาหาโพสต์ที่เราต้องการปั๊มเนาะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้รหัสผ่านนะปลอดภัยแน่นอนครับ ว่าปั๊มไปแล้วนะเฟซจะบินหรือว่าเฟซจะโดนปิดเนาะปลอดภัยแน่นอนครับ มาที่ โพสต์สักครู่เนาะ สมมติว่าผมก็ทำการปั๊มเป็นโพสต์ของ คุณ คณะก็สังเกตว่าตัวนี้ครับไปอยู่ที่ประมาณ100นะแล้วก็คลิก ก็เป็นลิงก์โพสต์แล้ว ก่อนที่เราจะปั๊มนั้นเราก็มาสังเกตว่าโพสต์ของเขาเนี่ยหรือว่าโพสต์ที่เราต้องการปั๊มให้ใครเนาะ ให้เปิดเป็นหรือเปล่าเนาะต้องเขียนว่าสาธารณะแบบนี้ครับเนาะต้องเปิดเป็นรูปโลกแล้วก็เขียนว่านะครับนะถ้าเป็น ค่าเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่าเป็น ปั๊มได้เนาะ แล้วก็คลิก มาคือโพสต์ที่เราต้องการปั๊มเนาะ ก็มาหาบริการครับแล้วก็ไปเลือกบริการที่เราต้องการปั๊มเรียบร้อยนะผมก็จะเลือกบริการนี้ครับแล้วก็ใส่ลิงก์ที่เขาเขียนว่าได้เลยครับ ก็จะเป็นบริการการปั๊มนะขั้นต่ำอยู่ที่100เนาะสูงสุด30,000ปั๊มสักประมาณ100รายเนาะ การอยู่ที่10 บาทต่อ100รายครับก็กดไปครับ โอเคตอนนี้ระบบได้รับคำสรรเสริญแล้วก็รอก็ขึ้นสักครู่เนาะเลขที่คือ6 9 2 1 9ครับบริการถูกใจโค้ดเนาะ ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ 100K ครับไม่รับประกันนะ เป็นลิงก์ตัวที่เนาะ ก็รอยอดขึ้นครับประมาณ น่าจะไม่เกิน เดี๋ยวน่าจะ ก็น่าจะแล้วเนาะ ก็สังเกตว่ายอดไลค์เดิมอยู่ที่ประมาณ112 122ไลค์นะเราก็สามารถกดไปการได้เลย ผมก็แนะนำนะวิธีใครเอาไปทำการตลาดนะเพิ่มการเปิดการเห็นแล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือกับโพสต์ผมก็แนะนำนะ ทีนี้ก็จะช่วยได้ดีครับเนาะ แต่ทีนี้ก็รอยอดขึ้นมาสอนใช้งานในเว็บไซต์ก่อนเนาะใครที่เข้ามาใหม่แล้วยัง การใช้งานก็โปรไฟล์เนาะ ทางให้เลือกอยู่5ช่องทางครับ เอาจุดเฟซเนาะ About Wallet ครับ Kiddie Bird Debit เนาะ ทางสุดท้ายก็เป็นการเติมเงินครับต่างประเทศนะผ่านเหรียญต่างๆครับบิตคอยน์เป็นอะไรประมาณนี้นะก็สามารถ แลกเงินเข้าอยู่ดอลลาร์เพิ่มเงินเนาะ ก็จะรับประมาณจุดที่ ใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็กดการแนะนำเพื่อนตรงนี้เนาะ ช่องทางการแนะนำเพื่อนต่างๆครับก็จะมีให้เราไปแนะนำ เราก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่5%ครับเนาะค่าจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเนาะ ก็รอยอดเราขึ้นสักครู่นะครับ แล้วใครที่เป็น อยาก ไปเนาะ เป็นไลฟ์ ให้เราเข้าเว็บไซต์ปั้มไลค์ครับก็สามารถมาอ่านรายละเอียดนะ ต่างก็แจ้งทั้งหมดก็สามารถมาอ่านกันก่อนได้เนาะ ถ้าใคร จะ ไปครับผม ก็สังเกตว่าตอนนี้ครับยอดไลค์มีการเด้งเข้ามาเรียบร้อยนะจากเดิมกดไลค์ตอนนี้ รัวๆ มา200ไลค์แล้วเนาะ ก็ยอดไลค์เราขึ้นเรียบร้อยแล้วครับนะก็ใครที่อยากใช้งานแบบนี้นะ การเพิ่มยอดไลค์ง่ายๆนะ ก็ปลอดภัยพอเรามาใช้ระบบในการปั๊มนั่นเอง ก็ใครที่เป็นสายยิง ad ครับหรือเป็นสายเพิ่มยอดไลค์ผมก็แนะนำเป็นตัวใช้เกมเนาะสอบเป็นสายใส่ลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ใต้ description ครับ ใครที่สนใจก็สามารถ ครับผม